เราไม่ได้ยกยอว่ายาของคุณดีอะไรอย่างนี้ แล้วก่อนแกเดินกระเพกกระเพกเดินไม่ไหว แต่ตอนเนี้ยแกเดินก็ไม่กระเพกเท่าไหร่แล้ว
กินตอนนี้สายตาเริ่มดีขึ้นตามลำดับด้วย
ครับ
แต่ตอนนี้คือหลังจากกินแล้ว
แต่นี่ก็ยิ่งกลางคืนยิ่งมองเห็นชัดเลย
แกดูใน TikTok ใช่ไหมล่ะ
พอดีพี่สาวบอกว่าเนี่ย KO ลองกินดูเนี่ยยาแก้เมายาหมออะไรแล้วเราก็กินมาเยอะแล้วไงแค่สองวันเขาใช้ไปสี่เม็ดนี่ก็คือคลายเลย
แรกก็ดีขึ้นก็แพงหนึ่งอะแหละกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะ
เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอน
ทำงานสบายเพลินเลยลืมเลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร ลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็ปวดหัว
สิบเม็ดเนี่ย
สิบเม็ด
จากที่เราลุกเราไม่เดินวนมากเราไม่เดินโซเซแล้วก็มันก็จะทรงตัวดู มันจะดีขึ้น
เดินได้
หลังจากที่นอนมาสองเดือนเต็ม
สองเดือนเต็มๆนี่คือเดินไม่ได้
ๆเดินไม่ได้ไปไปห้องนงห้องน้ำไปอะไรไม่ได้ทั้งหมดพอหลังจากนั้นก็กินไปเรื่อยๆก็ขับรถไปนาไปดูนาไปดูน้ำได้